เพลงคิดถึงสาวเกาหลีใต้ คิดเองเขียนเองแต่งเองแล้วก็ร้องเอง ลองมาฟังกันดูครับ ฝนตกพรำพรำ อ้ายยังจำฝังใจอยู่ จะบอกให้รู้ คิดถึงอยู่เดินคู่จู๋จี๋ แรงรักแรงหลง ก็คงเพิ่มพูนทวี ลองมาคิดดูอีกที ไม่มีความหวังแล้วเรา ฝนตกพรำพรำ แล่นมาตำที่ตรงหัวใจ จะบอกใครใคร ปลูกรักไว้คงต้องเหี่ยวเฉา จวบจนวันนี้ คงอกหักเสียแล้วตัวเรา ฐานะทางบ้านของเรา ห่างกันราวฟ้าและดิน ฝนตกพรำพรำ แล่นมาตำที่ตรงหัวใจ คิดถึงคนอยู่ไกล ยังเก็บไว้ในใจเสมอ ยิ่งคิดยิ่งฝัน อยากมีวันได้พบหน้าเธอ ยังสุขสบายดีหรือเธอ อยากเจอสักครั้งสักคราว ฝนตกเนืองนอง ฟ้ามันร้องจำต้องห่างไกล คิดถึงสาวเกาหลีใต้ ว่าหัวใจยังเฝ้าคิดถึง กลับมาไทยแล้ว ยังไม่แคล้วครวญคิดคำหนึ่ง บอกว่ายังเฝ้าคิดถึง ตราตรึงซึ้งแล้วหัวใจ ฝนตกรินริน ยังถวิลหาทุกเวลา เอาไว้โอกาสหน้า ขึ้นเครื่องมาได้พักอาศัย บอกให้รู้ว่าหนุ่มไทยคนนี้ที่เคยจากไป กลับมาแล้วซึ่งเกาหลีใต้ มาสร้างวันใหม่พรุ่งนี้ด้วยกัน ขอบคุณนะครับ